กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานะฮะลองคาดเดานะครับโคลาโบนะฮะ เท่าที่ผมคิดไว้นะครับ ก็จะเป็นนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรนะครับผมแล้วก็นะฮะการ์ตูนที่มีชื่อว่าแบล็คโคลเวอร์เนี่ย ดาบพิฆาตอสูรนี่มีข่าวว่าจะเข้าตั้งแต่ตอนที่แบบ ตอนโคลาโบไททันแล้วนะ มีข่าวว่ามันจะเข้านะครับ แต่มันก็ยังไม่เข้าเนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเข้านะ ในตอนนี้ผมจะหนักไปทางดาบพิฆาตอสูรมากกว่าแบล็คโคเวอร์นะ ส่วนแบล็คโคเวอร์นี้ผมเห็นในเพจซื้อขายนะครับ เขาพูดออกมาเยอะเหมือนกันนะครับสำหรับแบล็คโคเวอร์นะ แต่อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นที่ยืนยันได้นะครับ ว่าจะเป็นโคลาโบพวกนี้นะ ไลน์เรนเจอร์อาจจะหักมุมเอาเกมเกมพวกอื่นก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ